ธรรมะที่ผมเห็นแล้วผมปลื้มใจมากก็จะเป็นธรรมะในข้อที่ท่านมีความเมตตากรุณาและท่านไม่เคยที่จะถือตัว น่าจะถึงตั้งนานแล้วเวลาที่เราจะตอบแทนเพราะว่า ท่านให้เรามามากแล้วจนทุกวันนี้เราก็ควรจะ ให้ท่านบ้าง ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวง เพราะว่าท่านทรงมีความเมตตากรุณา ต่อประชาชนชาวไทย ถ้าประเทศไทยไม่มีในหลวงอาจจะไม่มีสุขอย่างนี้ก็ได้ เราไม่ใช่แต่เพียงรับแต่วัตถุที่ท่านให้เท่านั้นเรายังได้รับความรักจากท่าน ท่านไม่เคยจะหยิ่งตัว ของท่านท่านยอมลดตัวของท่านที่สูงศักดิ์ลงมาคุกคีอยู่กับ ประชากรธรรมดาอย่างเรา นี่ก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าประเทศไทยโชคดีมาก